สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ใบไม้ในกำมือ พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากเข้าใจชีวิตให้ลึกขึ้น ผ่านการเล่าเรื่องที่ผสานธรรมะ ปัญญา และความจริงของใจ เหมือนใบไม้ในมือที่แม้จะเล็กน้อย แต่ถ้าพิจารณาให้ดี ก็อาจพาเราเข้าใจทั้งป่าได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือ Subscribe ช่องใบไม้ในกำมือ เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ที่จะพาคุณเดินทางภายในอย่างสงบและตื่นรู้ไปด้วยกันครับ
วันนี้ผมอยากชวนคุณไปพบกับชายหนุ่มผู้เป็นบุตรชายของพระพุทธเจ้า เขาเติบโตในเงาของความคาดหวัง แต่พบแสงสว่างแห่งปัญญาผ่านความเพียร เขาคือพระราหุล ก่อนเริ่มลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณต้องพยายามอย่างหนัก เพื่อก้าวข้ามอุปสรรคในใจ หรือเผชิญหน้ากับความคาดหวังจากผู้อื่น ลองนึกถึงความรู้สึกนั้นสักครู่ แล้วมาฟังเรื่องของพระราหุล เขาจะพาคุณไปเห็นว่า ความเพียรสามารถนำไปสู่การตื่นรู้ได้ ไปเดินในป่าของหัวใจด้วยกันเลยครับ พระราหุลเกิดในตระกูลศากยะวงศ์ เป็นบุตรชายของเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาคือพระพุทธเจ้า และพระนางยโสธรา เขาเกิดในวันที่เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกผนวชทำให้ราหุลเติบโตโดยไม่มีบิดาอยู่เคียงข้าง ในวัยเด็กเขาใช้ชีวิตในวังที่เมืองกบิลพัสได้รับความรักจากพระนางยโสธราและปู่ย่าตายาย แต่เขามักถามถึงบิดาที่จากไป พ่อของข้าอยู่ที่ใด เมื่ออายุ 7 ปี พระราหุลได้พบพระพุทธเจ้าครั้งแรก เมื่อพระองค์เสด็จกลับเมืองกบิลพัสพระนางยโสธราส่งราหุลไปทูลขอ มรดกจากพระพุทธเจ้า ราหุลในวัยเยาว์กล่าวว่า ข้าต้องการมรดกจากพระองค์ พระพุทธเจ้าทรงยิ้มและตรัสว่า มรดกที่แท้จริงคือหนทางสู่การหลุดพ้น และทรงอนุญาตให้ราหุลบวชเป็นสามเณร ในทางจิตวิทยา การเติบโตโดยปราศจากบิดา สะท้อนถึง attachment insecurity ความรู้สึกขาดความมั่นคงทางอารมณ์ เหมือนเวลาคุณรู้สึกขาดบางสิ่งในวัยเด็ก และพยายามค้นหาความหมายของมัน การเป็นสามเณรในวัยเด็กไม่ใช่เรื่องง่าย พระราหุลต้องเผชิญหน้ากับความคาดหวังในฐานะบุตรชายของพระพุทธเจ้า บางครั้งเขารู้สึกกดดันที่ต้องเป็นสามเณรที่สมบูรณ์แบบ ในทางจิตวิทยา นี่คือ identity pressure ความกดดันจากการถูกกำหนดตัวตนโดยผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนพระราหุลด้วยความเมตตาแต่เข้มงวด ครั้งหนึ่ง เมื่อพระราหุลกล่าวคำไม่จริงเพื่อความสนุก พระพุทธเจ้าใช้อุทกทัพพกสูตร สอนว่าการโกหกเหมือนการคว่ำชามน้ำที่ไม่มีประโยชน์ พระราหุลรู้สึกละอาย และเริ่มฝึกความซื่อสัตย์และสติ เมื่อเติบโตเป็นภิกษุ พระราหุลทุ่มเทให้กับการฝึกจิต เขาได้รับฉายาว่า เลิศด้านความเพียร เพราะไม่เคยย่อท้อ แต่เขายังต้องเผชิญหน้ากับกิเลส เช่นความยึดติดในตัวตน และความปรารถนาเล็กๆ น้อยๆ ในทางจิตวิทยา นี่คือ intrusive thoughts ความคิดที่รบกวนจิตใจ วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนพระราหุลด้วยจุลาราหุโลวาทสูตร พระองค์ตรัสว่า จงพิจารณาว่าทุกสิ่งเปรียบเหมือนลมที่พัดผ่าน ไม่ยั่งยืนไม่น่ายึดถือ พระราหุลฝึกพิจารณากายและใจ โดยเห็นว่ากิเลสทั้งหลาย เช่นความอยากหรือความโกรธ เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ในทางจิตวิทยา นี่คือ emotional regulation การจัดการอารมณ์ด้วยการสังเกตอย่างมีสติ การบรรลุอรหันต์ของพระราหุลเกิดจากเหตุและปัจจัยที่ลงตัว เหตุที่ 1 ความคาดหวังและการเติบโตในเงาของพระพุทธเจ้า การเป็นบุตรชายของพระพุทธเจ้าทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความกดดัน แต่ความกดดันนี้ผลักดันให้เขาฝึกจิตอย่างจริงจัง ในทางจิตวิทยา นี่คือ motivated effort แรงผลักดันจากความท้าทาย เหตุที่ 2 คำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนจากอุทกทัพพกสูตร และจูลลาหุโลวาทสูตร ช่วยให้เขาพิจารณาความไม่เที่ยงของกายและใจ ในทางจิตวิทยา นี่คือ cognitive reframing การเปลี่ยนมุมมองจากความยึดติดสู่การปล่อยวาง เหตุที่ 3 การฝึกพิจารณากิเลส ขณะนั่งสมาธิ พระราหุลเห็นว่ากิเลสเปรียบเหมือนสายลมที่พัดผ่าน มาแล้วก็ไป การตระหนักรู้นี้ทำให้เขาเห็นไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี่คือปัจจัยแห่งการตื่นรู้ การเห็นความจริงของความไม่ยั่งยืน ในทางจิตวิทยา นี่คือ insight moment การเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เหมือนเวลาคุณเห็นความโกรธหรือความอยาก แล้วตระหนักว่ามันไม่ถาวร เหตุที่ 4 ความเพียรในการฝึกวิปัสสนา การฝึกสติและวิปัสสนาอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เขาปล่อยวางความยึดติดในตัวตนและกิเลส ในทางจิตวิทยา นี่คือ emotional resilience ความสามารถในการฟื้นตัวจากความวุ่นวายในใจ ในที่สุด พระราหุลบรรลุอรหันต์ด้วยการเห็นความจริงว่าทุกสิ่งเปรียบเหมือนลมที่พัดผ่าน ไม่ใช่พิธีการยิ่งใหญ่ แต่เป็นการตื่นรู้ผ่านความเพียร ลองถามตัวเองครับ มีสิ่งใดในใจคุณที่คุณยึดติด และจะปล่อยวางมันด้วยความเพียรได้อย่างไร เรื่องของพระราหุลสอนเราว่า ความเพียรสามารถนำไปสู่อิสรภาพ ในทางจิตวิทยา การสังเกตความคิดและอารมณ์ เช่นความอยากหรือความโกรธ ช่วยให้เราเห็นอนิจจัง ลองทำอะไรเล็กๆดูนะครับ วันละ 5 นาที นั่งดูความรู้สึกที่ผุดขึ้นในใจ เช่นความกังวลหรือความปรารถนา สังเกตว่ามันมาแล้วก็ไปเหมือนสายลม แล้วถามตัวเองว่า ฉันยึดติดกับอะไรอยู่ วิธีนี้ช่วยให้คุณเห็นความจริงในสิ่งที่เรียบง่าย ใบไม้ในกำมือวันนี้คือ ความเพียรที่นำไปสู่การปล่อยวาง ใบไม้ใบนี้สอนเราว่า แม้ในความท้าทาย สายลมแห่งปัญญาจะพัดพาเราไปสู่อิสรภาพ พระราหุลแสดงให้เห็นว่า ความเพียรและสติสามารถนำไปสู่แสงสว่าง คืนนี้ลองนั่งเงียบๆ หายใจลึกๆ และสังเกตความคิดในใจ ถามตัวเองว่า ฉันจะฝึกจิตด้วยความเพียรจากสิ่งใด ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าคุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเพียรที่เปลี่ยนชีวิต ส่งมาทางช่องใบไม้ในกำมือได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์พอดแคสต์นี้ เจอกันในตอนหน้ากับใบไม้ในกำมือ